หน้าตากูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จกูแน่ไอ้แดง รอด อุ้ย ไอ้เวรเลย ไอ้นั่นเอง
เดี๋ยวแม่มึงสิ
เออ
กูยิ่งลุกยากๆอยู่มึงจะเรียกกูอีกเนาะ
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจก
เอาแล้วเอาแล้วครั้งที่แล้วพระเต็งกูยังไม่หายเนี่ย
ฝาดอีกแล้วหน้าตามึงอ่ะตอนนั้นก็บอกว่ามีไฟอยู่ที่มือมัน มึงเป็นอะไรกับมันนักหนาวะ
จริงๆนะเว้ย ไม่เชื่อมึงลองดู
โอ๊ย นี่มันฝ่าเลื่อนไอ้ควายไอ้
ไม่มีได้ไงวะ ตากูฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย ทะลุได้ด้วย
ไอ้สำลี กูอิจฉามึงว่ะ มันเริ่มเบอเทิม
กูก็สงสารมึงว่ะ หนอนชายเขียว
ไอเฮง ไอสำลี
อะไร
มันจริงหรือเปล่าวะ ที่โบราณบอกว่า ถ้ามองลอดหว่างขา จะรู้ว่าใครเป็นผี
เฮ้ย อีกแล้วนะมึงอ่ะ ไอ้โบราณนั่นเป็นใครวะ ทำไมมึงถึงต้องเชื่อมันวะ มาเดี๋ยวกูดูเอง เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นชัดเลย
เห็นผีไอ้แดงใช่ไหม
เปล่า เห็นไข่กูเนี่ย
โอ้
ก็กูอ้วนนี่หว่า ก็ไม่พ้นไข่หรอก มันติดพุง พวกมึงดูเอาเองแล้วกัน
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
กูเห็นเต็มสองตาเลย